สวัสดีค่ะ พี่หลิงน้องออมสร้างเรื่องอีกแล้วค่ะ หลังจากที่ช่องสามได้กำหนดให้คู่จิ้นสุดฮอตประหลอดแตกอย่างหลิงออมมาแจกลายเซ็นปฏิทินของช่องสามที่ตึกมาลีนนท์ แฟนคลับที่ทราบข่าวก็มารอเพื่อเข้าร่วมงานกันข้ามคืนกันเลยทีเดียวเชียว พอเช้าเจ้าหน้าที่เปิดประตูก็รีบเข้ามาจับจองที่นั่งกัน แต่แต่แต่งานเขาจะเริ่มก็น่าจะประมาณสี่โมงเย็นกันโน่น เรียกได้ว่าแฟนๆต่างอยากมาดูความหวานความเรียวของพี่หลิงและน้องออม ก็คนมันรักอะนะแฟนคลับเขาก็รักของเขาไม่ว่าพี่หลิงน้องออมจะไปออกงานไหนแฟนๆก็แห่ไปให้กำลังใจ พร้อม support กันเพียบเหมือนกับที่เขาว่าคู่เคมีฟ้าประทาน อยู่ด้วยกันแล้วมันช่างเข้ากันเข้ากัน สวยหล่อหวานละมุน อบอุ่นดูแล้วช่างน่ารักน่าเอ็นดู ทั้งคู่ดูแล support กันดีแฟนๆต่างเลยเทใจให้ สี่จุดสองเจ็ด ล้านดวงเลยทีเดียว ว่าแต่พี่หลิงน้องออมอย่าโชว์หวานจูจีให้แฟนๆเห็นมากนะคะ สงสารแฟนๆที่ไม่มีคู่กันบ้างเดี๋ยวคนแถวนั้นจะตาร้อนเพราะอิจฉากันนะคะ